นี่ครับกระเพาะหมูครับพี่น้อง อ่ะซึ่งหน้าหลังนะพี่น้องอันนี้แวะออกครับแต่ละอัน
เคยได้กินนำ
เคี่ยวเหนียวๆครับตุยๆ สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับผม มื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
พร้อมสาวปุ้ยครับมากินกระเพาะหมูพี่น้อง เงี้ยๆเป่งๆครับพี่น้องเขาก็ย่างแล้วใหม่ๆครับโอ้ฮ้อนๆครับ นี่ครับกระเพาะหมูครับพี่น้อง อ่ะซึ่งหน้าหลังนะพี่น้องอันนี้แวะออกครับแต่ละอันแต่ละตัว
สาวปุ้ยเป็นผู้หมัก
บ่าวปุ้ยผู้กินครับคือเก่าละครับพี่น้อง
สาวปุ้ยก็กินนำอยู่จ้ามื้อนี้
พร้อมผักครับพี่น้องผักกาดแซ่ครับพี่น้องผักกาดแซ่ปูเสี่ยงครับบ่าวเสี่ยงปูเสี่ยงผู้ปลูกบ่าวปุ้ยผู้กินคือเก่าละครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมสลัดผักซี่จอกซี่จีนครับซี่ลาวพร้อม
น้ำจิ้มกัน
สูตรเด็ดครับพี่น้อง
สาวปุ้ยเป็นผู้เฮ็ด
ยองบักขามตะตีหาครับจนสอดแจ้งครับพี่น้องเหนียวตุยตุย <laughs> อันนั้นมาแซ่บกับบ่าวปุ้ยกับสาวปุ้ยเด้อครับมื้อนี้ย่างกระเพาะหมูครับพี่น้องมื้อนี้สองตัว
สูตรบักขามเปียก
บักใหญ่ๆเป่งๆเลยพี่น้องฮะนี่ครับ
ใส่เลยเฮา
จัดเลยเห็นบ่เอากล้องเขาเฮาเด้
นี่จ้ะ
โอ้ มาดิ จ้าแห้งเลย
สาวปุ้ยเป็นผู้หนึ่งสาวปุ้ยเป็นผู้ใส่
บับ
สาวปุ้ยก็เป็นผู้กินกับบ่าวปุ้ย
มันเป็นผู้มาพร้อม
แม่นค่ะ
หอมครับพี่น้องหอม
มื้อนี้ปุ้ยย่างเอง
จัดเองครับโอ้กระเพาะหมูครับพี่น้อง โอ้หอมที่ใต้ร่ม
มาเด้อพี่น้องสุหม่องสุบ่อนจ้ามาเด้ออันยายุอยู่สมุทรปราการจ้า
อายุสมุทรปราการครับมาครับมา
สุหม่องสุบ่อนน่ะเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า
เอิ้นเดียกินข้าวน้ำแน่วะนะโอ้จัดไปครับ
กินข้าวนำกันเด้อ
ถ้าใจ อยากมากินข้าวน้ำกันบุละครับว่างๆก็มีโอกาสแวะมาทางพี่ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวในเด้อครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับผมพร้อมทีมงานสู้ขุสุคนละครับ
ยินดีต้อนรับเด้อจ้า
เสมอ อ่ะ
แต่ว่าช่วงนี้โควิดระบาดอีกรักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องทั้งอากาศก็หนาวเพิ่นว่ามันมานำมันอากาศหนาวๆนี่ล่ะจ้าจั่งใดก็ รักสมรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้อง
เราจะไปกินนางตากแดดสิ
<laughs> บ่มันอากาศเย็นเย็นลงอีกแหมมามื้อสองมื้อนี่ล่ะมาลมอีก
อ่ะจำขอพระน้ำเนี่ย
จ้ะ
ตอนเช้า
ปิดกล่องข้าวไว้นำเด้มัน
หนามันแห้งครับ พวกกับหนาแห้งคือกันครับลมทอ
เพิ่นสิส้มบ่ล่ะ
ลองซิมเบิ้ง
ส้มๆแซ่บๆ
นี่แหละเพิ่นมัก จ้างกระเพาะหมูครับพี่น้องก็ขืนมาว่าหันนี่ ต้องฟอครับลูกน้องหลายครับพี่น้อง พูดห้องอากอยู่
หมาน้อยพี่น้อง
พวก
หมาน้อยเอาข้าวให้กิน
8ตัว
เอาข้าวให้กินแล้วว่าหั่นต้มข้าว ต้มข้าวใส่โครงไก่ ให้กิน
ซิมเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย มาครับ
ได้ยิน
อู้เหนียวตุยๆ
หมาน้อยได้ยินเสียงแม่มันสินบ่ได้ได้ยินเสียงสาวปุ๋ยบ่ได้เด้พี่น้อง
เป็นหยัง
นี่แหล้วฮ้องจั่งซี้แหล้ว
มันคือได้กินน้ำเนาะ
เลยได้กินนำ
เคี่ยวเหนียวๆครับตุยๆ ขอท่าพี่น้อง สีส้ม
ผสมเลย ยอมบักขามตั้น ตี 5
จะสอดแกงพี่น้องเลย เหนียวตุยๆทั้งวันครับพี่น้อง
ตี 5ก็แจ้งแล้วเด้ ผักชีลำใหญ่ค่ะ ปูเสี่ยง
ขอท่า มาเด้อบ่าวกุ้ง บ้านดงน้อยล่ะครับอำเภอวาปี อ้ายปุ้ยโอ้ยข่อยละหิวข้าวพะนะ เห็นบ่าวปุ้ยกินข้าวพะนะ เอิ้นน้องเอิ้นนุ่งครับมากินนำครับมื้อนี้ เป็นรสชาติคือบ่ปากบ่ติง
แซ่บจ้ามัน แม่มันสินทั้งสาวปุ๋ย หลง เอิ้นจั่งใดก็ชื่อเดียวกันคือเก่าล่ะพี่น้อง
ยำกรุบๆครับ กระเพาะหมูครับ
อาปุ๋ยอั่นมักแต่อั่น รากผักชี พริกไทย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงอั่นอิหยังเกาะอั่น รสดีแหน่ น้อยน้อย ตอนใหญ่แท้
ตัวน้อยเลยนั่นอิ่มตัว เข้าท่าพี่น้องเข้าท่า
พี่น้องคอมเมนต์มาว่า บ่าวปุ้ยกินตอนน้อยน้อยแหน่มันสิแค้น
แขวดีอยู่ดอกครับมื้อนี้เข้าท่าอยู่ เครื่องบด
พี่น้องบอกพี่น้องรักแล้วจั่งพอสิบอก
ครับครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง แต่ว่า กินคำใหญ่ก็อิ่มไวเพิ่นว่า กินคำน้อยก็ได้กินโดน
ตามสะดวก
คำใดก็แซ่บคือเก่า ผักครับ
สิค่อยค่อยปรับปรุงไปเด้อจ้ะ พี่น้องว่า ลางคนก็บ่มักให้เว้าหลาย
มันสิย้ายห่าง
ลางคนก็มักว่าบ่าวปุ้ยเว้าตลกดี อยู่ช่องอีสานบ้านดงน้อยเลาเป็นนักพากย์ประจำช่องเลยพี่น้อง เลาก็เลยสิติด อั่น เว้าดู๋จักหน่อย เว้าหลายจักหน่อย ว่าให้ลดคำเว้าลงจักหน่อยแหน่ ลดลงได้ก็ลดอยู่พี่น้อง เห็นบ่นี่บ่ปาก
กินอย่างเดียวมันแซ่บ
เมียเว้าแทน
แม่นครับมาพี่น้องเอ้ย ผักมีประโยชน์ครับพี่น้อง ช่วยให้ระบบขับถ่าย ย่อยง่าย เป็นไง ยำได้บ่
ย้านหยุดบ่ลง เอาตอนน้อยๆให้แหน่
ให้ยำป้อนบ่ เอา จัดให้แล้ว หมุมไว้แท้
ส่ำนี้ล่ะอ้ายปุ้ย ยำง่ายดี อ้ายปุ้ยถึงข้าวบ่นี่
บ่ยากมือยาวอยู่
ให้ปั้นให้บ่ <laughs> ฮะ
เหนียวตุ้ยๆเลยครับ
พริกไทย เว้าบ่ทันแล้ว
เอ้ามันได้ลืมมาบ่
ลืมบอกว่าพริกไทยกับ อั่น รากผักชีตำ
ใส่กัน
กระเทียม
ตัวเล็กตัวเล็กใส่กันพี่น้องเอ้ย
ตำซะก่อน ได้มี แล้วก็มาทานำ ปรุงรสด้วย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว
คืออยู่หั่นละ อิ่มก่อนละทางนี้พี่น้องเอ้ย
หั่นอีก หม้องที่มันแซ่บเลยพู้น
แม่นยำกรุบๆจ้ะ พลอยดีครับ แตงครับพี่น้องแตงข้าง
ป๊าด ตอนบักใหญ่ ปาด ป๊าด แจ่วเรา
กิน3มื้อก็บ่หมดพี่น้องเอ้ย ใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อรุ่นต่อ ยำกรุบๆ
น้ำมะขามเปียก แก้วนี่กะ
เนื้อตุ้ยๆเนาะ
พริกป่น น้ำมะขามเปียก น้ำตาล น้ำปลา
กวนบักแตงครับ กับผู้กอง
ปุ้ยเอาคักๆไอ้ปุ้ย
สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง
มะขามก็ไปเก็บเอา
หอมส้ม
จากต้นนี่ ต้นของป้า สมดีคัก
ลมแห้งครับบักขามกำลังหล่น
ไปก้นปูมา พี่น้อง
ลาบปูก็แซ่บเด้อแมว
<laughs> ชิ้นน้อย
คำใหญ่ เต็มโปงแก้ม
แฟนคลับมันก็ว่า บอกเมนูมา คันเฮ็ดให้อ้ายปุ้ยกินได้ก็สิเฮ็ดเด้อจ้ะ แนวใดแปลกๆที่กินก็กินบ่เคยกินจักเทื่อก็สิบ่เฮ็ด
บอกเฮ็ดหยังแนว
บ่แปลกเกินแหมอ้ายปุ้ย มันก็บ่สามารถเฮ็ดนำได้
เนี่ยเพิ่นวางเลยนะความกินทรายใส่ขี้เหี่ยบ่
บ่ <chuckles>
แซ่บกว่าเก่าครับ
แซ่บ
เบ้อ
ชิ้นพอดีคำ รับโต๊ะไปซอย
โอ้เข้าท่าไปพี่น้องเอ้ย แซ่บ น้ำแจ่ว แจ่วกับเข้ากันดี ลองซองเลย กระเพาะกระพ้อยครับยำกรุบๆย่าง กับแกล้มนี่โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อยากจะบอกก็เลยเสียปั๊มว่า บ่เอิ้นบ่าวโจมากินนำเนาะมื้อนี้ บ่าวโจไป
บ่าวโจทำงาน
เฮ็ดงานครับ
เป็นอส.จ้ะ เฮ็ดงานอยู่อำเภอ
<coughs> โอ้ อันนี้ตอนน้อยๆ เสียงนกครับ นกอยากนำ
หมองเลยคือจับไปเว้ย บ่แข็ง
ไม่เอาได้แสกว่าให้เมียกินล่ะ เอา จัดไป กินมันอิ่ม ไงไว้แล่นหัน
พอใจพี่น้อง ภูมิใจได้สามีที่ดี
เบอร์
ยังมีกำลังใจเฮ็ดให้กินนะ
เห็นว่าขี้หลายๆสิก็มาเขาเป็นอยู่เด้
ฮักกันแพงกันไว้เด้อพี่น้อง
เอา จัดไป
ผัวเมียก็กระทบกระทั่งกันแน่
กรอบดีเนี่ย หอมกรุบๆเอิ่ม
หม้องแซ่บแล้วให้เมียกินดีกว่าหม้องมันแซ่บ
ใส่บอกฟูมินตำ
ใส่ มี
เจียเงาไปใหม่วะ
นี่ <laughs> มีอยู่ ก็มีนำแน่ล่ะ
มาเด้อแฟนคลับสู่หมองสู่บอนครับ อยากให้กินน้ำกันแซ่บๆเนาะ มา จัดไป ใส่สวงดังลงไปจากว่าเพื่อจะขอทานนะพี่น้องเนาะ หยำกรุบๆอ่ะ สุดยอดครับ แซ่บ
ตอนนี้หน่อย โอ้ตอนนี้แหม แจ่วนี่แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
สะใจเลย
ผักกาดมันลวก ผักสลัด ใบอ่อนๆ
จะคำ
ตอนยาวๆ
นี่ดีตอนหน่อย อื้อหือ แบบเพื่อเก่า
โอ้ ผักชี เอาบ่ ลำว่าแม่นลำอัน
ลำบุญ
คักแน่นะ จนได้ปอกอันนี้ออกกิน ส่ำลำหน่อไม้ฝรั่งนั่นแหละ
ขอท้าครับพี่น้องสุดยอดเลย แซ่บบ่ <coughs> แซ่บจ้าเอ้ยยังสั่นได้ไหม
แซ่บจ้า
บัดเตบาไหมพี่น้อง
ต้องสองก็พอละ
อิ่มไป ท่านอิ่มติ เอาจัดต่อกัน
เราก็แบ่งไว้นำ ไว้ถ้ากินอีกห่ารุ่น แค่นี้
หมักตอนไหนเรียกก็เลยตามใจเลยพี่น้องเอ้ย
มันแม่นนี่หาตอนน้อยๆ ซอยให้แหน่นี่ หม้องมันแซ่บมันหมดแล้ว หม้องอันที่ไอ้ปุ้ยซอยให้แหม
เอานี่ ยังอยู่
แม่
เอาละ
มันก็พอน้ำนี่
ตอนนี้ครับน้องหมักตอนนี้มัน อิ่มไว้
แล้วสาวปุ้ยขอฝากเอง
อ๋อ
โดนๆได้กินนำบ่าวปุ้ยเที่ยหนึ่ง บ่าวปุ้ยขอฝากเองเด้อจ้า จั่งใดก็ขอบคุณ แฟนคลับซุหม่องซุบ่อนนะจ้าที่ติดตามติดชมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณที่อยู่นำกันมาตลอด สิ่งใดบ่ดี สาวปุ๋ยก็สิเป็นติวเตอร์ให้บ่าวปุ้ย
บุ้ย
สิพยายาม อันบอกเตือนลาวที่คำที่แฟนคลับติเตียนมาล่ะพี่น้อง บ่าวปุ้ยก็ต้องพยายามนำเด้อ
ครับผม
จั่งใดก็คลิปนี้มื้อนี้จ้า สาวปุ๋ยกับบ่าวปุ้ยฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณจ้า
สวัสดีครับ จิ้วจิ้วฝากงานไปเด้อพี่น้องบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับไว้ในซี่ของหัวใจซี่ต้องลองของพี่ของน้องได้เด้อครับจักเล็กจักน้อยนะพอได้30,000ไว้ครับพี่น้อง <laughs> อ่ะคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
จิ้วๆ 30,000 ซับสไครต์เด้อจ้า